เงินมันไหลมาเอง เพราะมันมาจากไอเดีย คุณเสกชีวิตด้วยคำพูด คุณพูดยังไงคุณจะเป็นแบบนั้นเลย คุณพูดบอกว่าฉันเน้นเหนื่อยไม่เน้นรวย หรือเน้นเหนื่อยไม่เน้นเงิน ก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณพูดก่อนมันถึงจะเป็นความจริงนะ มันไม่ใช่กลับกันนะ ผมจะพูดก่อนทุกครั้งเลย เฮ้ยง่ายเว้ย ก่อนที่จะอะไรเกิดขึ้น มันง่ายจังเลยเว้ยใช่อีกอันหนึ่งนะที่ใช้เทคนิคนะคุณนะตัดสินใจ
ง่ายไปก่อนเออง่ายไปก่อน
ถ้าคุณตัดสินใจอ่ะคุณจะได้มันเลย คุณแม้แค่ไม่ตัดสินใจ คุณมีแค่นี้เองนะเพราะวันไหนที่คุณบอกคุณตัดสินใจเปลี่ยนละเพราะเวลาคุณตัดสินใจนี่คือจักรวาลเปลี่ยนทิศให้คุณ คุณจะกระโดดไปอีก universe หนึ่งผมกล้าการันตีเลยนะ มีอันเดียวสิ่งเดียวนะ ถ้าคุณขี้เกียจพอนะ คุณจะมีไอเดียออกมาแบบเจ๋งๆอ่ะ คนส่วนใหญ่มันขี้เกียจไม่พอมันก็ออกแรงหนักเท่านั้นเอง เพราะอยากออกแรงหนักแล้วหน้าแก่อีกหน้าแก่ก็อยู่ไวเบชั่นต่ำนะ แล้วออกแรงหนักมันก็อยู่ไวเบชั่นต่ำไวเบชั่นต่ำก็จะดึงดูดไอเดียห่วยๆเข้ามา แล้วมันก็จะเหนื่อยอีก มันก็วนๆอยู่แถวนั้น แต่ถ้าคุณแบบ chill ใกล้ๆธรรมชาตินะครับคุณก็จะได้ไอเดีย คุณอยู่ในคลื่นนั้น คุณเป็นคลื่นรับฟังดีๆนะ พูดง่ายๆคือคุณรับของฟรีมาจากจักรวาล รับเงินฟรีมาจากจักรวาลบัตรมีตั้งแต่ 5555 ไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะครับ ราคาต่ำสุดคือ 5555 จนไปถึงแสนนะครับ แล้วแต่ VIP หรือ General Seating นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนเรียนออนไลน์ได้นะครับ Facebook หรือ Line แอดนะครับ Line แอด @บัณฑิต @bundit สร้างความรวยจากความสุขคุณมากครับทุกคนเราเจอกันนะครับวันที่ 7 ธันวาคม ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ